สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวนะฮะ ตอนนี้ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวก็มีร้าน Turtle เปิดใหม่นะฮะ ก็ร้าน Turtle นี้ก็เป็นร้านที่อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS นะฮะ ก็มีหลายสาขาเลยนะฮะสำหรับสถานีของ BTS นะฮะ ก็มีตั้งแต่สถานีหมอชิตสถานีอนุสาวรีย์ชัย สถานีสะพานตากสินที่ผมเดินทางมาตะกี้ก็มีนะครับ สถานีสยามอโศกก็มีนะครับ แต่สำหรับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะมีทั้งหมด 3 สถานีนะฮะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะฮะ มีที่สถานีลาดพร้าว สถานีบางกะปิ แล้วก็สถานีสวนหลวงร.9นะครับ ร้านก็เปิดตั้งแต่6โมงครึ่งถึง3ทุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะว่า ภายในร้านมีอะไรขายบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะฮะ ก็เหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศเลยนะครับ ตอนนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงที่สถานีลาดพร้าว ก่อนที่จะต่อสายสีน้ำเงินก็ซื้อไปทานในออฟฟิศได้นะฮะ ข้างบนก็เป็นแซนด์วิช ข้างล่างก็มีข้าวปั้นญี่ปุ่นนะฮะ ข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะครับ สำหรับพนักงานออฟฟิศหรือนักเรียนนะฮะที่นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงที่ลาดพร้าวก็แวะซื้ออาหารเช้าที่นี่ก่อนก็ได้นะฮะ ก็มีหลากหลายให้เลือกมีทั้งแซนด์วิชมีทั้ง ข้าวปั้นญี่ปุ่นนะฮะไปกินที่โรงเรียนหรือที่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นนมนะทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกอมนะครับ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะฮะ นี่นะครับขนมขบเคี้ยวราคาสมาชิกด้วยนะทุกคน ผมก็เพิ่งมาสมัครสมาชิกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนขนมขบเคี้ยวหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะทุกคน ปลาเส้นก็มีนะครับ แล้วก็มี มาม่านะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ มีของใช้ต่างๆนะฮะแปรงสีฟันนะครับ ที่เสียบปลั๊กโทรศัพท์มือถือก็มีนะทุกคน power bank ก็มีนะ นี่นะครับ power bank นะครับ ก็ซื้อขนมมา1ชิ้นนะฮะ ราคา 34 บาทนะฮะ เป็นราคาสมาชิกนะครับ ถ้าไม่ใช่สมาชิกก็ราคา 37 บาทนะครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาซื้อน้ำนะฮะ ก็เหลือ 34 บาทนะทุกคน จริงๆก็จะซื้อ ข้าวอาหารเย็นกลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกข้าวไม่มีนะฮะ แต่จะมีเป็นพวกแซนด์วิช เป็นพวก ข้าวปั้น ญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยไม่เอานะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ขนมมาชิ้นหนึ่งนะฮะ 34 บาท เป็นราคาสมาชิกไม่ใช่สมาชิก 37 บาทนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ